วิธีทำตัวอักษรแบบนี้ ถ้าเราไปเพิ่มไฟล์นะคะ Media อันนี้ขอใช้เป็น Background นะคะ รูปภาพเป็นสีดำ จริงๆแล้วจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นรูปภาพก็ได้ค่ะ แล้วก็เราไปใส่ข้อความ เลือก layer นี้นะคะ แล้วก็อักษร พิมพ์จะเป็นชื่อช่องของเราหรือว่าเป็นข้อความที่เราอยากจะเพิ่มความพิเศษให้เขาอะค่ะ สมมติว่านี้นะคะ ขยาย อันนี้จะเป็นข้อความธรรมดานะคะ ให้เราไปใส่เครื่องมือตรงนี้ค่ะ ไปเลือก layer นะคะ ไปเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเครื่องสแกน เลือก Scan Reader เมื่อกี้พิมพ์ว่า DJAI ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการให้เริ่มโชว์ตั้งแต่ ไม่ใช่ ถ้าเราต้องการให้ทำตั้งแต่ตัว D เราก็แตะมาที่ Scan Reader ข้างล่างนี่นะคะ แล้วก็ Move ตรงนี้ ในส่วนนี้จะขยายหรือว่าย่อก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คาดว่าน่าจะคลุมทั้งหมดตัว DJAI นะคะ เลือกถูก เสร็จแล้วก็ลอง play ดูค่ะ อันนี้อาจจะเป็นชื่อช่องหรือเป็นข้อความที่เราจะให้ไว้มุมไหนก็ได้เนาะ สมมติว่าจะไว้มุมนี้ ส่วนมากเวลาชื่อช่องเขาก็จะใช้ไว้มุมข้างบนข้างล่าง แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าเราย้ายแล้วเราก็ต้องย้ายอันนี้ไปด้วยนะคะ ตำแหน่งตัวอักษรนี่เราย้ายไปตรงไหนก็ได้นะคะ ใครที่ยังไม่มีเอฟเฟกต์อันนี้ก็ไปโหลดได้ อันนี้เราจะต้องไปโหลดมานะคะ ที่เขามีให้ใน KineMaster ค่ะ สำหรับใครที่ซื้อเท่านั้นนะ จ่ายตังค์ ก็ไปที่ร้านเนี่ยนะคะ รูปร้าน แล้วก็ไปที่หมวด Effect ค่ะ FX จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์ให้เลือกให้เล่นให้ใช้เยอะมากเลยค่ะ เวลาเลื่อนมาแล้วมันไม่มี scan reader ตัวที่ใช้สำหรับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขาแยกไว้เป็นหมวดหมู่ค่ะ อันนี้เป็นศิลป์เนาะ เบลอ มีให้เลือกเล่นเยอะมาก สีสัน ปิดเบี้ยว อันนี้ค่ะ เครื่องสแกนตัวนี้นะคะ ก็ไปดาวน์โหลด อันนี้ติดตั้งแล้วก็เลยขึ้นว่าติดตั้งแล้วนะคะ เอฟเฟกต์แต่ละอันหรือว่า option ที่เขามีให้มาค่ะ เขาจะมีวิดีโอเป็นตัวอย่างให้เราอยู่แล้วนะคะ